Welcome back to the channel 2026 วันนี้เราจะพาไปพบกับรถอเนกประสงค์ที่หลายคนรอคอย All New 2026 Honda HR-V โฉมใหม่ล่าสุด ที่เตรียมสร้างความฮือฮาในตลาด SUV เมืองไทยอีกครั้งรุ่นนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะ และเทคโนโลยีที่ Honda ตั้งใจพัฒนาให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง ตั้งแต่แรกเห็นหลายคนคงต้องร้องว้าวกับดีไซน์ใหม่ของ HR-V 2026 ที่ปรับให้ดูสปอร์ตดุดัน และมีความพรีเมียมมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ ขนาดใหญ่ พร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวเชื่อมเข้ากับเส้นสายด้านข้างที่ต่อเนื่องไปถึงท้ายรถล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาดใหญ่ขึ้นเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ขับขี่ตัวถังมีเส้นสายที่เฉียบคมขึ้น แต่ยังคงความอเนกประสงค์ตามสไตล์ SUV ของ Honda ด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบคาดยาวเต็มแนวเพิ่มความทันสมัย และให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหรา และความกว้างที่มากกว่าเดิมแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมมากขึ้นมีการตกแต่งด้วยโทนสีทูโทน และไฟ Ambient Light ที่ช่วยเพิ่มบรรยากาศขณะขับขี่ระบบหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่กว่าเดิมรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงจาก Honda ที่ให้เสียงคมชัดรอบทิศทางเบาะนั่งออกแบบใหม่ ให้กระชับ และนั่งสบายรองรับทั้งการขับในเมืองและทางไกล ในด้านพื้นที่ใช้สอย HR-V ยังคงเป็นหนึ่งในจุดแข็งของรุ่นนี้ด้วยเบาะ Magic Seat ที่สามารถพับปรับได้หลากหลายรูปแบบเพื่อรองรับทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกของชิ้นใหญ่ หรือการเดินทางแบบครอบครัวก็ทำได้อย่างสะดวกสบายประตูท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ HANDS Free เปิดปิดได้ง่ายเพียงแค่ขยับเท้าใต้กันชนหลัง ขุมพลังของ HR-V 2026 ยังคงมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริดโดยรุ่น e HEV จะมาพร้อมระบบขับเคลื่อนไฮบริดเจเนเรชันล่าสุดของ Honda ที่ให้สมรรถนะดีขึ้น และประหยัดน้ำมันกว่าเดิมเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมกว่า 130 แรงม้า พร้อมแรงบิดทันใจเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมือง และทางไกลระบบเกียร์ ECVT ให้ความนุ่มนวลและตอบสนองได้ดีเมื่อกดคันเร่ง ในส่วนของช่วงล่างและระบบขับเคลื่อน Honda ปรับจูนใหม่ ให้เข้าโค้งได้มั่นใจ และมีเสถียรภาพมากขึ้นระบบพวงมาลัยไฟฟ้าให้การตอบสนองที่แม่นยำ และยังมีโหมดขับขี่ให้เลือกตามความต้องการเช่น Normal Sport และ Econ เพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพถนนในประเทศไทย เรื่องความปลอดภัย Honda จัดเต็มกับแพ็กเกจ Honda Sensing รุ่นล่าสุด ที่รวมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชน พร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบตรวจจับมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยให้ขับขี่ในเมืองแคบๆ หรือถอยจอดได้ง่าย และปลอดภัยยิ่งขึ้น สำหรับราคาคาดการณ์ของ Honda HR-V 2026 ในประเทศไทย คาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ 1.1 ล้านบาทสำหรับรุ่นเบนซิน และอาจแตะระดับ 1.3 ล้านบาทสำหรับรุ่นไฮบริด e:HEV ซึ่งถือว่าแข่งขันได้กับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันอย่าง Toyota Corolla Cross และ Mazda CX 30 แต่ HR-V โฉมใหม่นี้ได้เปรียบด้วยดีไซน์ที่โดดเด่น และระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากกว่า โดยรวมแล้ว 2026 Honda HR-V คือ SUV ที่ผสมผสานความสปอร์ต ความหรู และความอเนกประสงค์ได้อย่างลงตัวเหมาะกับคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการรถที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะขับในเมืองท่องเที่ยวหรือใช้ในชีวิตประจำวันก็ให้ทั้งความสบาย